โรงเรียนท่าคันโทวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ สองสามสอง หมู่ สาม ตำบลท่าคันโท อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีพื้นที่บริการทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่เก้า ตำบลท่าคันโท อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการยกระดับเป็นสถานศึกษาคุณภาพ สนองนโยบายเรียนรวมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโรงเรียนเครือข่ายเรียนรวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโรงเรียนท่าเมืองสำราญวิทย์ ภายใต้การนำของนายดาวเรืองสิงหราช ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าคันโทวิทยายน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเมืองสำราญวิทย์ ครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน นักเรียนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามนโยบายในการกำกับดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่กับการดูแลและรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียน โดยกำหนดการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา ภายใต้มาตรการความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center เพื่อป้องกันและดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษาจากภัยคุกคามที่เป็นอันตรายทุกรูปแบบ โดยดำเนินงานตามมาตรการ สาม ป ดังนี้ การป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดพื้นที่ความปลอดภัย โดยการประชุมวางแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ร่วมกับบุคลากร ภาคีเครือข่าย โดยร่วมกันกำหนดพื้นที่ความปลอดภัย รวมทั้งป้ายสัญลักษณ์และอุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัย จัดทำป้ายสัญลักษณ์แสดงความเสี่ยง จัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา เสนอแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดระยะเวลาการดำเนินงานและผู้รับผิดชอบงาน จัดทำโครงสร้างบริหารจัดการ กำหนดบริบทหน้าที่ ภาระงานของคณะกรรมการ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน โดยประสานความร่วมมือของคณะกรรมการ ภาคีเครือข่ายและหน่วยงานต้นสังกัด จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ จัดภูมิทัศน์ห้องเรียนห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำ ห้องพิเศษและห้องอื่นๆ ให้มีความปลอดภัย จัดทำแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาที่หลากหลาย จัดทำข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัยสถานศึกษาอย่างครบถ้วนรอบด้าน นำมาวิเคราะห์ข้อมูล จัดระบบหมวดหมู่สารสนเทศ จัดทำรายงานระบบข้อมูลสารสนเทศแก่หน่วยงานต้นสังกัด และจัดเก็บอย่างเป็นระบบ เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย โดยประสานความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายในพื้นที่และภาคส่วนต่างๆ มีการประชุมวางแผนเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยสถานศึกษาร่วมกัน ผ่านกิจกรรมการดำเนินงานในการเสริมสร้างความปลอดภัยสถานศึกษา มีการประเมินผลร่วมกัน โดยการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความร่วมมือ มีการยกย่องชมเชยเครือข่ายภาคีที่ให้ความร่วมมือ โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองนักเรียนแยกเป็น สาม กลุ่มได้อย่างชัดเจน ประกอบด้วย กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ดำเนินการเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสม เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียน การสอบถาม การสัมภาษณ์ เป็นต้น จัดกิจกรรมสำหรับเด็กกลุ่มต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ดำเนินการสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบมีการประเมินนักเรียนรายบุคคล ด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และความต้องการ โดยมอบหมายให้ครูที่ปรึกษา มีหน้าที่ในการประเมินนักเรียนรายบุคคล โดยใช้เครื่องมือวัดและประเมินนักเรียนรายบุคคลที่ครอบคลุมทุกด้าน จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ รายงานผลการประเมินนักเรียนรายบุคคล การปลูกฝัง โรงเรียนได้ดำเนินการสร้างจิตสำนึก ความตระหนักการรับรู้ และความเข้าใจด้านความปลอดภัย ให้แก่ตนเอง ผู้อื่นและสังคม โดยดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านความปลอดภัยสถานศึกษา จัดลำดับความรุนแรงเร่งด่วนของความปลอดภัยของสถานศึกษา ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยเพิ่มเนื้อหาด้านความปลอดภัย กับความรุนแรงเร่งด่วน จัดทำคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน มีศูนย์บริการสื่อด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม จัดกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจ พัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครอง ร่วมประชุมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อชี้แจงแนวทางเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยบูรณาการเนื้อหาความปลอดภัยสถานศึกษา ในรายวิชาต่างๆ การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา ผ่านกิจกรรม Classroom Meeting ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครอง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะ ประสบการณ์ และสมรรถนะด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียน โดยจัดกิจกรรมเสริมทักษะประสบการณ์ ที่เน้นการลงมือปฏิบัติ เชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมสอดแทรกด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การปราบปราม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหา กรณีเกิดเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดแนวทางปฏิบัติการจัดการ หรือการระงับเหตุ การช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุในสถานศึกษา และสร้างการรับรู้ร่วมกันของทุกภาคส่วน จัดตั้งคณะทำงานเคลื่อนที่เร็ว หรือ Roving Team ให้สามารถเข้าระงับเหตุได้อย่างทันเหตุการณ์เตรียมบุคลากรและเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ ที่พร้อมรับสถานการณ์ ซึ่งทำให้สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทันท่วงที มีการซ้อมระงับเหตุอย่างต่อเนื่อง เช่น การดับเพลิง การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ประสานงานเครือข่ายการมีส่วนร่วม เพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทันเหตุการณ์ สามารถส่งต่อผู้ประสบเหตุ เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพและทันท่วงทีมีการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูจิตใจบุคคลผู้ประสบเหตุ ความไม่ปลอดภัย จัดทำข้อมูลบุคคลและหน่วยงานในพื้นที่ตั้งของสถานศึกษา ที่สามารถติดต่อประสานงาน และให้การช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูจิตใจได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟู และให้คำปรึกษา โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายต่างๆ กำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการช่วยเหลือที่เหมาะสม ประสานเครือข่ายการมีส่วนร่วมของหน่วยงานองค์กร เพื่อให้การช่วยเหลือ จัดระบบประกันภัยรายบุคคลหรือกลุ่ม ที่สามารถให้การคุ้มครองสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน สร้างขวัญกำลังใจโดยการติดตาม เยี่ยมเยือนอย่างสม่ำเสมอโดยดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการด้านกฎหมาย ให้ผู้ประสบเหตุได้รับความคุ้มครองตามที่กฎหมายกำหนด รายงานเหตุการณ์ต่อผู้บังคับบัญชา หน่วยงานต้นสังกัด ดำเนินคดีจำแนกประเภทของเหตุที่เกิด ติดต่อและประสานงานผู้ปกครองเพื่อดำเนินการ หรือดำเนินการแทนผู้ปกครองให้การคุ้มครองนักเรียนให้อยู่ในความปลอดภัยต่อไปโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบาย เอ็ม โอ อี Safety Center เพื่อสร้างนวัตกรรม โรงเรียนแห่งความสุขและความปลอดภัย ผ่านมาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ให้นักเรียนทุกคนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ส่งผลให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขตลอดไป